สวัสดีครับท่านผู้ชม ข่าวเย็นประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางชมรมสื่อดอนเมืองของเราพาท่านผู้ชมไปรับชมกิจกรรมดีๆ ที่มีประโยชน์ในตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เมื่อช่วงเช้าของวันนี้พันเอกบำรุงวิชาธร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี นำข้าราชการในสังกัดพร้อมด้วยคณะครู กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่เทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขุนกอง และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยการปรับภูมิทัศน์ ตลอดทั้งทำความสะอาดชุมชน วัด โรงเรียน ภายในตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี